พี่ปาย คือว่าวันหนึ่งพี่นุกไม่รักพี่แล้วพี่สามารถรักคนอื่นได้ไหม
รักใคร
เอาพี่ไม่รักพี่พี่รักพี่นุกไหม
อะไร
บายไอ้ปายแล้วอยากกินนี้ตอนนี้
ต้องแย่งกันกิน
ไอ้ปายแล้วอยากกินนี้
เอ็นดูความมือกลัวมือเปื้อน
ได้กินทุกคนอ้าว
เอามาทำไม
เอ็นดูความกลัวมือเปื้อน
น้องเกรซชอบกิน
จะบ่หูหรือว่าไอ้นุกแล้วมากินคือหยังนี่
โอ้พ่อเอากิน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 
อืม
ผักสลัดบอกนี่บางทีมันมา
มากเลยนะมากเลยนะ
ผักสลัดอ่ะเขาไปซื้อเพิ่มนี่บางทีเพิ่นน่ะ
หลากหลายแนวหรอปะ
แคปแคป ให้ CF ลงแคป
ตัวนี้เท่าไหร่แม่ตัวนี้เท่าไหร่
ขายที่20แคปแคป
เออ
มา ก็ทำกันบ้านได้หรอ
ไปรักคุณมีเจ้าของเฮ้ยระวังได้วะ
มาแล้วรู้จักวะ
ระวังได้วะ
ไม่รัก
ฮะ
ไปรักใครไม่รัก
ไปรักใครไม่รักไปรักคนที่มีเจ้าของเข้ามาหน่อย หมดสิทธิ์
อย่ามือ มือแม่ กลับมาขอมือมาเลยเหรอ
จีกจีกจีกกันทีเนาะ